แค่นี้ก่อนแล้วกันนะพอยกตัวอย่างให้เห็นนะว่า พวกเราก็พอจะฟังแล้วก็ค่อยเห็นภาพตามว่ากฎเนี่ยมันเป็นกฎตายตัวอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ท่านมาตรัสรู้ ขึ้นมาก็จึงบัญญัติศัพท์ว่าภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี แต่ถ้าภพไม่มีตัวประกันทั้งปวงอย่างนี้ ไม่คือไม่มีการก่อกรรมเลยเช่นไม่มีความโกรธอย่างนี้ทุกขเวทนาขันธ์จะเกิดขึ้นมาได้ไหม มันจะมีขึ้นมาไม่ได้นะ นี่การเกิด ที่เป็นการเกิดของขันธ์เนี่ยก็คือการเกิดของขันธ์ เป็นเทพในหมู่เทพคนธรรพ์ในหมู่คนธรรพ์ ภูตในหมู่ภูตยักษ์ในหมู่ยักษ์มนุษย์ในหมู่มนุษย์ สัตว์สี่เท้าที่เห็นเนี่ย หมาแมวหนูอะไรต่างๆ ช้างม้าวัวควาย จนถึงสัตว์มีปีกใช่ไหม ไก่นก หงส์เป็ดห่านอะไรแล้วกันเต็มไปหมด สัตว์เลื้อยคลานในหมู่สัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม กิ้งก่า คางคกกบเขียดอะไรตุ๊กแกเนาะ ตะกรวดอะไรที่เห็นเต็มไปหมด ถ้าไม่มีการก่อกรรมขึ้นมาเนี่ย ไอ้ปรากฏการณ์ของ ชีวิตแบบนี้ของขันธ์นี่มันจะมีขึ้นมาได้ยังไง ถ้าไม่มีการก่อกรรมเลยนะอย่างเช่น ความโกรธมันเป็นของ เป็ดหรือเปล่าเวลาทะเลาะกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ของเป็ดนะแต่ถ้าโกรธก็ต้องเกิดทุกขเวทนาเวลามันแย่งแฟนกันแล้วกันนะ แล้วก็ไม่ใช่ของนกที่แย่งกิ่งไม้กัน ความโกรธ มันมาจากตัวอุปทานที่เขาไปยึดมั่นอย่างนี้นี่มันเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติที่ว่าเวลาท่านมาบัญญัติศัพท์หัวข้อมันสั้นแต่ต้องเรียนรายละเอียด เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว แต่นี่ก็เห็น ทั้งสังสารวัฏแล้วนะพูดถึงชาติคือการเกิดอย่างที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย ก็มีทั้ง สุคติภูมิ7อบายภูมิ4แล้วก็มีรูปภพอรูปภพก็ครบแล้วแต่ถ้าไม่มีการก่อกรรมเลยเอาเช่นไม่มีการเข้าฌานเลยเนี่ยมันจะมี พวกพรหมขึ้นมาได้ไหมหรือไม่มีการเข้าอรูปฌานมันจะมีอรูปภพไหมล่ะมันก็มีขึ้นมาไม่ได้ดิไงนั้นอรูปภพมีตัวตนไหม ไม่มีรู้จักเลยว่าเมื่อรู้แจ้งซึ่งพรหมแล้วไม่มั่นหมายซึ่งพรหมก็เพราะว่าเกิดจากเหตุปัจจัยไงหรือเมื่อรู้แจ้งซึ่งเทพแล้วก็ไม่มั่นหมายซึ่งเทพเพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยคือไม่ได้ไปยึดมั่นจริงจังว่า มีพรหมถาวรอย่างนี้มีพรหมถาวรหรือมีเทพถาวรไม่มีงั้นมันจะสุดโต่งไปข้างถาวร สุดโต่งว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้ ไอ้การสุดโต่งไปในข้างว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นสังขารนะเป็นเรื่องปรุงขึ้นมาเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง หรือ การไปสำคัญว่ามันมีตัวตนที่ขาดศูนย์อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นสังขารเหมือนกันเดี๋ยววันหลังค่อยๆอ่านให้ฟัง แต่พระที่เนี่ย จะเรียนแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคนว่าให้เสิร์ชให้หาปั๊บทุกคนหาเจอตอบได้ ทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่มีความขัดแย้งในเรื่องคำสอน คือไม่ต้องมาเถียงกันว่า อะไรสุขทุกข์ใครทำชาติใครทำภพใครทำอุปทานใครทำไม่มีความสามัคคีเป็นปึกแผ่นของคณะสงฆ์แล้วกันนะในที่นี้ก็ อยู่กันอย่างไม่มีความขัดแย้งเรื่องธรรมะ เล่าสรุปให้ฟังว่าทำไมพุทธเจ้าทรงต้องมาตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันเพราะเป็นกฎตายตัวของธรรมชาตินี่ผ่านมา 2,564 ปีเห็นไหม จริงศาสนาไม่ได้เสื่อมนะคือกฎธรรมชาตินี้ไม่ได้เสื่อมเลยเห็นไหม ภาษาเป็นปัจจัยเวทนาจะมีที่ไหนก็เหมือนกันหมด อย่างเช่นที่อเมริกาก็ได้ ถ้าโกรธตรงไหนก็ถ้าเกิดทุกข์ตรงนั้นไหม มันก็กฎมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละฉะนั้นกฎของธรรมชาติหรือศาสนาพุทธที่ท่านไปตรัสรู้กฎของธรรมชาติไม่ได้เสื่อมนะศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่บุคลากรที่จะสอนไม่ค่อยมี มีผู้พิพากษาคนหนึ่งไปเยี่ยมหลวงพ่อที่เมืองไทยนะ นี่ก็เล่าตรงๆว่าบางทีเนี่ยระบบดี แต่บุคลากรไม่ดี แต่บางทีบุคลากรเป็นคนดีแต่ระบบไม่ดีมันก็จริงนะพูดถึงเรื่องศาสนาที่หลวงพ่อศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่บุคลากรที่จะมาเผยแพร่ไม่ค่อยมีเห็นไหม กฎธรรมชาติไม่ได้เสื่อมนะแต่บุคลากร ที่จะมาเผยแพร่ไม่ค่อยมีเหมือนที่ผู้พิพากษาบอกนะ กฎดี ระเบียบดีทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยทั้งกฎหมายทั้งวิสาเล่านะแต่บุคลากรที่ทำงานไม่ดีเห็นไหม นึกภาพออกไหมนึกออกไหมอย่างกฎหมายทั้งหมดเนี่ยได้ดีหมดเลยแต่บุคลากรที่เอากฎหมายมาใช้เนี่ยไม่ดีเนี่ยผู้พิพากษาเล่าให้ฟังนะ แต่บางที บุคลากรเป็นคนดีเช่นเป็นคนซื่อสัตย์เนี่ยแต่ระบบเนี่ยมันมีช่องให้ไปคอร์รัปชันกันแล้วกันนะผู้พิพากษาก็พูดนี้ว่าอย่างที่บุคลากรเนี่ยเข้ามาเป็นคนดี แต่ไอ้กฎเนี่ยมันมีช่องโหว่ที่อะไรที่มาบีบคนดีแล้วกันนะมาบีบคนดีว่าต้องทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้คนดีก็เลยไม่สามารถที่จะยืนในสังคมตรงนั้นได้ นี่เป็นคำกล่าวของผู้พิพากษาคนหนึ่งที่ไปเยี่ยมหลวงพ่อ มันก็เหมือนกับศาสนาที่หลวงพ่อศาสนาไม่ได้เสื่อมกฎของศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่บุคลากรที่จะ มาสอนหรือนำมาใช้ไม่ค่อยมีพี่หมอ แล้วพอผ่านไปถึง 5,000 ปีใช่ไหม ศาสนายังอยู่กฎที่ยังอยู่แต่ผู้เห็นไม่มีแล้วเพราะไม่มีการเรียนรู้มันก็หายไป หลังจากนั้นผ่านไปอีกหลายร้อยล้านปีอย่างเงี้ยพระศรีอริยะเมตไตรก็จะมาตรัสรู้อะไรอ่ะ ก็ตรัสรู้กฎปฏิจจสมุปบาทเหมือนเดิมเนี่ยเพราะมันเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติ นั้นพระเจ้าพระองค์เนี่ยก็ตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทเหมือนกัน ที่หลวงพ่อทำไว้ที่ผาซ่อนแก้วที่เป็นรูปพระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยมองมาเห็นปฏิจจสมุปบาทเหมือนกัน ทุกจุดจะไปอธิบายเรื่องปฏิจจหลวงพี่หมอ แล้วก็จริงๆทางใต้อาคารจะจัดเป็นห้องเทศกาลทีแรกนะ ให้เขาทำป้ายติดเอาไว้ว่าสิ่งไม่มีตัวตนเกิดจากสิ่งไม่มีตัวตน คือถึงมันเกิดขึ้นมามันก็ไม่ได้มีตัวตน อย่างเช่นเอาอายตนะก็ไม่ได้มีตัวตนทำให้เกิดผัสสะผัสสะก็ไม่มีตัวตนผัสสะที่ไม่มีตัวตนก็ไปสร้างเวทนาที่ไม่มีตัวตนเห็นไหม ก็คือเวทนาเป็นอนัตตาเหตุให้เกิดเวทนาก็เป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้นเอาคำนี้มา เพราะนั้นเวทนาไม่มีตัวตนก็ไปสร้างตัณหาที่ไม่มีตัวตน ไอ้เวทนาที่ไม่มีตัวตนนี่ ยิ่งตลกเข้าไปใหญ่นะ มันเกิดสุขมันก็อยากได้ก็ไปอยากได้เวทนาอีกรอบอีกเอาเกิดจากไอ้เวทนาที่ไม่มีตัวตนแล้วก็ไปอยากได้สิ่งที่ไม่มีตัวตนพูดแบบง่ายๆนะ ที่ผาซ่อนแก้ว ว่าทำไมผู้เจ้าพระองค์มองลงมาเห็นอะไร เห็นปฏิสุบาทเหมือนกันข้างในก็เท่ากันเป็นโลกุตระเป็นวิมุตติเหมือนกันเหมือนกัน อันนี้คือ ไม่ได้สร้างแค่ เป็นที่อะไรอะ คือเป็นที่ไปเรียนรู้ด้วยไงหลวงพี่หมอเป็นที่ไปเรียนรู้ อันนี้เราสู่กันฟังว่าการเข้าใจปฏิสุบาทแล้วเนี่ย มันจะเข้าใจกฎธรรมชาติซึ่ง มันเสื่อมไม่ได้แล้วพระโสดาบันเห็นไหมพระโสดาบันจะไม่เสื่อมจากพระสัทธรรมข้อนี้เพราะว่าเป็นกฎของธรรมชาติจะไม่มีแบบอื่นมีแบบนี้เท่านั้น พระโสดาบันก็จะมีความมั่นคงในหลักธรรมข้อนี้ เพราะว่ามันจะไปข้ออื่นไปได้ไงหลวงพี่หมอใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยเรียกอาสาธารณญาณคือไม่ได้มีแก่คนทั่วไปไม่ใช่เรื่องนี้ก็คุยกันตามผับตามบาร์ตามงานปาร์ตี้มีไหม มีไหม ไม่มี คำว่าอาสาธารณญาณนึกออกยัง ว่ากลุ่มเนี้ยกลุ่ม target ตรงเนี้ยมันน้อยมากเพราะว่ามันไม่ใช่ของสาธารณะ ไม่ใช่ของที่มีกับคนทั่วไป <laughs> ไม่ใช่ของคุณหมอนึกออกไหมใช่ของสาธารณะที่กินเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้อันนี้ทั่วไปเสพกามทั่วไปทะเลาะเบาะแว้งอันนี้มีทั่วไปนะแต่ไอการจะรู้กฎเนี่ยมันเป็นของมีน้อยมากที่เรียกว่าอาสาธารณญาณใช่ไหม นี่เป็นความรู้ของพระเสขะขึ้นไปนะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปแล้วพวกนี้จะไม่เสื่อม เขาใช้ว่าพระเสขะ แต่ถ้าในพระไตรปิฎกหรือในประมวลศัพท์อะไรพวกนี้พระเสขะไปถึงพระโสดาบันจนถึงพระอนาคามีนะที่ยังไม่ถึงพระอรหันต์ก็เรียกว่าพระเสขะคือยังต้องเรียนเรื่องพวกนี้อยู่แต่ว่าความลึกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปตามกำลัง ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างพระโสดาบันเห็นแล้วว่า สุขทุกข์เนี่ยไม่ใช่เราทำมาจากผัสสะอันนี้เขาแค่เห็นเฉยๆนะเขาเรียกกันละสักทิละความเห็นผิดไปแล้วอย่างนี้ พอ ขึ้นพระสีทาคามีใช่ไหมไอ้ ผัสสะทำให้เกิดเวทนาอย่างเช่น เมื่อเช้ากิน บะหมี่หมูแดงนี่ ผัสสะทำให้เกิดเวทนา อย่างนี้นะ เมื่อมันเกิดสุขแล้วไอ้ราคะมันก็บางลงเพราะมันเห็นเหตุปัจจัยว่ามันไม่ได้มีตัวตนนี่ใช่ไหมไอ้โทสะมันก็บางลงโมหะก็บางลงก็เป็นพระ สีทาคามีนี่มันจะสูงขึ้นไปอีกนิดละที่พอเห็นแล้วว่าเอ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผัสสะเป็นปัจจัยมันจึงเกิดสุขเวทนาแล้วสุขเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนราคะก็ไม่มีเห็นไหมอันนี้ก็เป็นพระอนาคาคือมันอยู่ที่ปฏิจจ์ทั้งหมดเห็นว่าความเห็นเนี่ยมันจะพัฒนาลึกไประดับไหนลึกไประดับไหนคุณหมอดึงออกอย่างทีนี้ เพราะว่าทำไมเนี่ยเป็นญาณของพระเสกะ จนถึงพระอรหันต์แล้วกันนะ พี่มรุตขออีกบทหนึ่งได้ไหม เรื่องของ ปฏิสบาทเนี่ย ที่นิพพานในที่ถธรรมอ่ะพี่มรุต คือการเห็นอย่างนี้แล้วอย่างเช่นเราเห็นว่า อวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเนี่ยนะ ก็จะละความยึดมั่นว่าเป็นสังขารด้วย คืออย่างที่บอกพอเห็นแล้วชื่อต่างๆมันหายไปหมดอย่างนี้คือมันก็ไปยึดมั่นว่าอันนี้ชื่อว่าสังขารหรือหมอเพราะว่ามันแค่เป็นเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแต่มันไม่มีชื่ออันนี้ก็เรียกนิพพานในที่ถธรรมอันนี้ก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ยเข้าไปถึงตั้งแต่พระโสดาบันสีทาคานาคาแล้วก็ถึงอรหันต์ได้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ ตำราไว้ท่องแต่มันเป็นภาคปฏิบัติ เป็นภาคปฏิบัติอันนี้ค่อยๆชี้ให้ดูไปตามกำลัง แล้วก็ที่บอกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสุบาทผู้นั้นเห็นธรรมใช่ไหม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตมันจะเห็นความเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย ว่าธรรมะมันคือข้อนี้ได้เองที่จะไม่เสื่อมไม่เสื่อมก็เรียกไม่เสื่อมแล้ว กฎของธรรมะมีอยู่ข้อนี้ไม่เสื่อมการเห็นก็เลยเป็นก็มีหลายบทมากการเห็นก็เลยเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นไหมเป็นความเห็นถูกแล้วแล้วก็มรรคแปดทั้งหมดจะดำเนินไปได้ว่า ทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรงแล้วเพราะเห็นถูกแล้วไงอย่างเช่นผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเห็นไหมก็เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมา หรือตั้งแต่อวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีก็เป็นสัมมาทิฏฐิ สังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีนี่ก็ทุกหัวข้อแหละของปฏิจจสมุปบาทก็เป็นสัมมาทิฏฐิ อันนี้เราให้เห็นประโยชน์ของการเรียนปฏิจจะแต่ที่แรกเนี่ย เคยเรียนมาก่อนไหมเรื่องปฏิจจะ เคยอ่านแต่7 วันเนี่ย เหมือนขี่จักรยานที่หลวงพ่อบอกนะขี่จักรยานวันแรกๆอาจจะล้มบ้างงงๆบ้างเกร็งไปบ้างจับแฮนด์หลวมไปบ้าง อะไรอ่ะ พอผ่านไปสัก7 วันเป็นแล้วเป็นเลยนะเป็นแล้วเป็นเลย ก็มีภาษิตบอกว่ายากง่ายต่อเนื่อง ที่แรกมันเหมือนกับยากอะฝึกว่ายน้ำมันก็ดูยาก ฝึกหัดขี่จักรยานก็ยากอย่างนี้ พอเป็นแล้วก็เป็นเลยแหละเรียกว่ายากง่ายต่อเนื่องแต่ดีกว่าจะไม่เป็นไงมันก็เลยต้องทุ่มเทช่วงแรกให้มันทำให้ได้ซะก่อนให้เข้าใจให้มันถูกต้องซะก่อนเหมือนฝึกขี่จักรยานนะถ้าไปทิ้งมัน ใช้เวลาฝึกจักรยานกี่วัน2 วันโอ้โหแต่ก็เป็นคนเก่งมากนะ2 วันโอ้โหคุณหมอฝึกกี่วัน1 อาทิตย์ คุณหมอใช้เวลา7 วันเปรียบเทียบนี้นะคุณหมอก็ฝึกมกรา1 วัน กุมภา1 วัน มีนา1 วันเมษา1 วันนะ พฤษภามิถุนากรกฎา ครบแล้ว7 วันเป็นไหม ไม่เป็น เพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องไงฝึก7 วันแต่ว่าฝึกเดือนละวันแต่ถ้าคุณหมอฝึก1 อาทิตย์เหมือนมาที่เนี่ย7 วันต่อเนื่องเป็นเลยไหมเปรียบเทียบง่ายๆว่า คุณบอกฝึกหลวงพ่อบอกฝึก7 วันแต่ฝึกเดือนละ1 วัน ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็น นะ เลยที่ว่าเนี่ยนะเดือนละ1 วันมันไม่ต่อเนื่องคุณหมอไม่ต่อเนื่อง นี่เล่าสู่กันฟังถ้าเข้าใจแล้ว จะไม่เสื่อมจะไม่เสื่อม ดูอานิสงส์ของพระโสดาบันของพระเสขะแบบนี้นะ มีแม่ชีเคยมาถามในคอร์สปฏิบัติที่ยุวพุทธนะ ว่าการคำว่าดับอายตนะเนี่ยมันต้องตายไปก่อนมันถึงจะดับตาหูจมูกลิ้นกายใจเหรอ แต่ถ้าอ่านพระสูตรเนี่ยจะเข้าใจเลย ความดับแห่งสลายตนะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไปยึดมั่นไง ดับความยึดมั่นไปเป็นสลายตนะของพี่หมอเห็นไหมแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ใช่ว่าคำว่านิพพานที่จะทำไม่ได้ไปว่าตายนะที่ทำไปว่าปัจจุบันอยู่ยังในปัจจุบันนี่แหละ แต่ว่าดับความยึดมั่นว่าเป็นสลายตนะต่างหาก คนบางคนถามเอ๊ะนิพพานแล้ว มันจะดับอายตนะได้ยังไงมันต้องรอตายก่อนไงตาหูจมูกลิ้นกายใจถึงจะดับ เปรียบเทียบง่ายๆอย่างเทวดาเนี่ยเอาเป็นมนุษย์ทำความดีตายไปแล้วก็ยังมีอายตนะไหม ไม่ใช่ว่าตายแล้วไม่มีอายตนะนะก็ยังมีอยู่นี่ไง หรือตายไปเป็นอะไรเปรตอสุรกายสัตว์นรกมันก็ยังมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เพราะว่าไปยึดมั่นเอาไว้ว่ามันเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ถ้าละอวิชชาไปแล้วใช่ไหม เห็นตาเป็นอื่น หูเป็นอื่นอย่างเงี้ยคือเห็นเป็นอื่นไปแล้วหรือว่าไม่มั่นหมายโดยความเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะตอบโจทย์ได้แล้วว่าให้คำว่าดับอายตนะมันดับยังไง มันดับความยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมเมื่อกี้พระสูตรจะบอกชัดๆเลยว่าที่เบื่อหน่ายและไอ้ลูกตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ดับความยึดมั่น ดับความยึดมั่นว่าเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้ก็จะถึงนิพพานในที่จะทำเอาคุณหมอเขาพิจารณาดูก็ได้ อย่างเช่นขันธ์ ธาตุ ในบทแรกอ่านคำว่าธาตุนะว่าปฏิจจสมุปบาททุกหัวข้อเป็นธาตุเห็นไหมคุณหมอคือไม่ใช่แค่ธาตุสี่ พระเจ้าก็ตัดท่านตัดเรื่องง่ายๆเรื่องธาตุ18อย่างเงี้ย ตาเป็นธาตุรูปเป็นธาตุจักขุวิญญาณเป็นธาตุก็6 38ใช่ไหมทุกทั้งหมดเป็น element หมดนะแม้แต่ท่านก็ใช้คำว่า รูปก็เป็นธาตุเวทนาก็เป็นธาตุสัญญาก็เป็นธาตุสังขารก็เป็นธาตุวิญญาณก็เป็นธาตุแต่ว่าพูดคำว่าธาตุปั๊บทุกคนก็จะพุ่งเป้าไปที่ธาตุสี่ก่อนแต่ถ้าเรียนลึกซึ้งแล้วเอ้าทั้งหมดเป็น element หมดเลยคุณหมอเห็นไหมที่ว่าขันธ์ธาตุอายตนะมีประมาณเท่าใดไม่มั่นหมายโดยความเป็นขันธ์โดยความเป็นธาตุอายตนะเนี่ย มันก็ปรินิพพานเฉพาะตนเหมือนกันนะก็มันก็ตรงความหมายเลยกันเพราะว่าไม่ได้ไปยึดมั่นไงไม่ได้ไปยึดมั่นว่าเป็นขันธ์ไม่ได้ยึดมั่นว่าเป็นธาตุไม่ได้ยึดมั่นว่าเป็นอายตนะอย่างนี้ อันนี้พูดถึงคนที่ต้องการเรียนให้มันจบนะ มันจะจะแจ้งขึ้นแล้วก็มันก็ตั้งเป้าไปเลย ที่ว่ากิจที่ควรทำต้องทำอย่างนี้กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอย่างนี้ อันนี้ถ้าเรียนไม่จะแจ้งที่หลวงพ่อบอก มันก็ได้ระดับแต่ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันจะแจ้งแล้ว มันจะมีความมั่นใจว่าเรามาถูกทางแล้วยังไงมันก็ต้องถึงจุดหมายแน่นอน ที่เรียกว่า เห็นเป้าหมายแล้วเห็นวิธีการได้ไงพี่หมอคือมีเป้าหมายบางคนมีเป้าหมายไม่กลับมาเกิดแต่ไม่รู้วิธีการ ไม่รู้วิธีการ แล้วก็ไม่ลงมือปฏิบัติด้วยอันนี้ยิ่งถือไปปฏิบัติผิดเห็นไหมยิ่งไม่มีสิทธิ์เลย เมื่อก่อนเขียนหนังสือไว้เรื่อง เข้าซอยผิดเข้าซอยผิด ว่าจะเข้าซอยสัมมาทิฏฐิแต่ไปเข้าซอยมิจฉาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆยังไงมันก็ไม่ถึงหรอกน้องพี่หมอยิ่งเข้าไปก็ยิ่งหลง อย่างเช่นเขาว่าสุขทุกข์เราทำเองเราก็เริ่มลงมือปฏิบัติมันจะถึงไหมเนี่ย ไงมันก็ไม่ถึง กรรมเราทำกรรมเราต้องรับกรรมจะถึงไหมไม่ถึงนั่นก็ไป นั่งคิดได้ว่าเฮ้ยนี่ไปทำกรรมอะไรวะถึงต้องเป็นมะเร็งถึงต้องไปเจอสึนามิถึงต้องเจอมดแดงกัดทำไมต้องถึงเป็นเจ้าแม่ภัยพิบัติด้วย เชื่อไหมไม่เชื่อนะ แล้วก็อย่าไปสนใจไงอย่าไปสนใจก็คืออย่างบอกยอมรับสภาพแล้วก็อยู่อย่างมีความสุข คือมันไม่เราในอดีตหรอก แต่ถ้าไปคร่ำครวญแล้วไปหาวิธีงั้นนะโหไม่จบไม่สิ้นหรอกหลวงพ่อดูนะ ไม่จบไม่สิ้นเพราะมันไม่มีเราในอดีตอยู่แล้วตั้งแต่แรก ก็คือไอ้กรรมเก่าที่มันมาเจอเนี่ยก็ทำมัน ก็รับมันไปแต่ว่าไปคร่ำครวญแล้วไม่ก่อกรรมตัวใหม่แล้วกันไม่ไปชอบมันไง ไอ้ไม่ชอบนี่คือกรรมตัวใหม่นะคือกรรมตัวใหม่เช่นไม่ชอบที่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยอันนี้คือก่อกรรมตัวใหม่ก็เกิดผลเป็นทุกขเวทนาแต่ถ้าไม่ก่อองคุลิมานก็ได้ไปฆ่าคนมาเป็นพันคนอย่างเงี้ย บวชแล้วเขาก็เอาก้อนหินเฟี้ยงอะไรเฟี้ยง เจ็บไหมเจ็บเลือดออกแต่ท่านก่อกรรมใหม่ไหม ท่านไม่ก่อกรรมใหม่แต่ไอ้กรรมเก่าต้องรับผลไหมว่าเคยไปฆ่าคนได้เป็นพันคน คนเห็นเขาก็ไม่พอใจไปฆ่าญาติพี่น้องเขาพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย เขาก็เอาก้อนหินเฟี้ยงบ้างอะไรเฟี้ยงทำแต่ว่าเขาไม่ท่านไม่ก่อกรรมใหม่นี่ไง ไม่ก่อกรรมใหม่ อันนี้ก็จะเห็นภาพของการปฏิบัติด้วยนะของการปฏิบัติ ว่าทุกคนก็ ต้องมาถูกต้องกรรมเก่ากันทั้งนั้นนะที่ท่านก็ตรัสว่ากายเนี้ยไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่น มันเป็นการปรากฏของกรรมเก่าเห็นไหม คือถ้ามองแบบ ให้มันเลยขีดจำกัดของคำว่าคนกับไอ้ body คนนะมันจะเริ่มเห็นอีกภาพหนึ่งว่าไอ้นี่มันคือการปรากฏของกรรมเก่าอย่างพี่หมอเนี่ยทำไมหน้าตาอย่างนี้มาทำไมไม่หน้าตาเหมือนท่านกวีอะ ก็กรรมเก่าปรากฏมาเป็นแบบนี้อันนี้ก็กรรมเก่าปรากฏเป็นแบบนี้นี่ก็กรรมเก่าปรากฏแต่ว่าไม่ใช่คนนะ ไม่ใช่คนกายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่นเป็นการปรากฏของกรรมเก่าเป็นอภิสังคตะ เป็นอภิสัญญาเวทิยิติอะไรเนี่ยเพื่อจะมาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาก็คือเป็นเรื่องปรุงแต่งแล้วก็มีเจตจำนงมาเพื่อจะ มาสัมผัสหาเวทนาใหม่ แต่ว่าไม่มันเป็นแค่เครื่องมืออุปกรณ์ไงที่จะมาหาเวทนาแต่มันไม่ใช่ของใครนะ ไม่ใช่ของใคร คือเวลาเรียนปฏิจจ์แล้วเรียนไปลึกขึ้นลึกขึ้น ที่พระเจ้าท่านตรัส คือพระมาเล่าให้ท่านฟังว่า พวกเราเนี่ยสนุกกับการไปเยี่ยมวัดนู้นวัดนี้ไงแล้วก็สนุกกับการที่จะไปโต้วาทะกันนะของท่านปฏิบัติยังไงของเราปฏิบัติถูกของท่านปฏิบัติผิดนะก็ถามว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีความสนุกสนานกับอะไรใช่ไหมพี่หมอ ท่านก็ท่านสนุกสนานกับวิชาก็คือกับความรู้พวกเนี้ย มันก็เหมือนหลวงพ่อแล้วกันหลวงพ่อเป็นคนที่มีความสนุกกับวิชาความรู้แต่จะให้ไปเที่ยววัดนู้นเที่ยววัดนี้เที่ยวนู้นไปเยี่ยมนั้นไปโต้วาทีพาหลวงพี่เล็กพี่มารุตไปแข่งกับพวกนั้นไปไหมเนี่ย ไม่มีใครก็ไปหรอก <laughs> พูดถึงง่ายๆนะแต่ว่ามีความสุขมีความสนุกอยู่กับการนะ เข้าใจธรรมะระดับลึกขึ้นแล้วมันเบิกบานที่ว่ามันทำให้เกิดความปราโมทย์ มันเป็น spiritual entertainment นะคือมันเป็นความบันเทิงทางสติปัญญาทางสติปัญญามันไม่ได้บันเทิงว่า ไป ดูวัดนู้นมีอะไรบ้างวัดนี้มีแล้วก็ไป คุยโต้เถียงไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวจะนึกว่าเอ๊ะ กรรมไม่มีหรือกรรมมีแต่ไม่ได้มีคนใช่ไหมคือจะตรัสไม่มีผู้ ก่อกรรมไม่มีผู้รับกรรมแต่มีแต่กระแสธรรมล้วนๆกรรมมีนะไม่ใช่ไม่มีนะเดี๋ยวว่าหลวงพ่อเนี่ยมิจฉาทิฏฐิสอนว่าไม่มีกรรมมีกรรมมันก็มี เช่นความโกรธมันก็มีผลของความโกรธมันก็มีคือทุกข์แต่มันไม่ใช่คน มันเป็น element ไงเป็นธาตุใช่ไหมที่ภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเนี่ยธาตุในกรณีนั้นๆเห็นไหมมันก็ตั้งมันอยู่อย่างธรรมดาคือต้องเอาหัวข้อสั้นๆมาก่อนนะท่านกวีแล้วก็จะเริ่ม get แล้ว นี่พอไปขยายทุกหัวข้ออ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นธาตุทั้งหมดอย่างนี้ ยกตัวอย่าง มันก็จะมีกรรมสามทางกายกรรมวจีกรรมอันนี้ของพี่มนุษย์ดึงเอาเรื่องวจีกรรมขึ้นมาอันแรกก็จะเป็นมโนกรรม อันนี้ที่ท่านกล่าวนะก็คือ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ไปก่อไอ้กรรมใหม่ขึ้นมาไม่ไปก่อไอ้วจีกรรมใหม่กายกรรมใหม่มโนกรรมใหม่แล้วกันนะถึงถูกต้องกรรมเก่า ที่เกิดมาแล้วก็รับรู้แล้วก็ทำให้สิ้นไปคือไม่ไปแก้แค้นไงอย่างเช่นเอารู้แล้วว่านี่มันเป็นกรรมเก่า มีเหตุกระทบกระทั่งกันมาแต่ไม่เอาละไม่สู้ไม่แก้แค้นเพราะถ้าแก้แค้นมันจะไม่จบ มันจะไม่จบนี่ฉันก็ถามได้ว่าเราจะเห็นอาสวะที่มันจะพาไปก่อ ภพชาติต่อไปให้เกิดเวทนาอีกมีไหมไม่มีพระเจ้าข้าอย่างนี้นี่พูดแบบง่ายๆนะแต่ก็จะเห็นว่ามันจะมีคำที่เหมือนกันอย่างเช่น ผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วก็ให้ผลมาจำกัดเวลา ควรเรียกกันมาดูเถิดใช่ไหม แล้วก็ คนน้อมเข้ามาใส่ตัววินชูชนพึงรู้ได้ตัวเองแล้วจะมีคำที่ซ่อนอยู่นะพี่หมอมันคือคำสวดมนต์ของพวกเรานี่ไง เนี่ยนี่คือความเห็นที่ว่าอันเนี้ยเป็นความเห็นที่ไม่เก่า ไม่จำกัดเวลาไม่ว่าสมณะชีพราหมณ์ที่ไหนก็ต้องเห็นแบบนี้เหมือนกันว่า ถูกต้องไอ้กรรมเก่าแล้วก็ทำให้สิ้นไปแล้วก็ไม่ก่อกรรมใหม่มันก็จะไม่มีทุกข์คือไม่มีไอ้ชาติชรามรณะอีกต่อไปนั่นเองนะขอบทสุดท้ายไปก่อนแล้วกันบทที่นี้นะ คนพาลกับบัณฑิตเนี่ยมีอวิชชาเหมือนกัน จะได้รู้ว่า จะต้องทำยังไงดี คือคนพาลก็เกิดมามีอวิชชานะบัณฑิตก็เกิดมามีอวิชชานะ สรุปง่ายๆก็คือคนพาลกับบัณฑิตเนี่ยเกิดมามีอวิชชาเหมือนกันมีตัณหาเหมือนกันแล้วก็ต้องมาเจอนามรูปรอบๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีอายตนะเหมือนกันที่ปัจจัยไปกระทบกับผัสสะแบบนี้ที่ทำให้เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างอันนี้เหมือนกันเห็นไหมเหมือนกัน นี่ก็สุดท้ายในพารากราฟที่2เนี่ย อะไรที่เป็นความแตกต่างระหว่างคนพาลกับบัณฑิตนี้ ก็คือคนพาลเกิดมามีอวิชชา แล้วก็มีตัณหาแล้วก็มีผัสสะสุขทุกข์นี่แหละ แต่ไม่ได้คิดจะปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปละอวิชชาเมื่อกายแตกแล้วก็เข้าไปหากายใหม่อีกอันนี้ไม่สิ้นสุดนี่ไงไม่สิ้นสุดส่วนบัณฑิตเนี่ยเกิดมาก็มีอวิชชาเหมือนกันนะ มีอวิชชาเหมือนกันแล้วก็มี ตัณหามีอายตนะหกมีผัสสะที่ทำให้เกิดสุขทุกข์เหมือนกัน แต่ว่าบัณฑิตเนี่ย มาเรียนรู้เพื่อจะไปละอวิชชาแล้วก็ไม่หากายใหม่อีกแล้วเห็นไหม นั้นพวกเราก็ต้อง สำเนียกดูในใจแล้วกันนะว่า เกิดมาเพราะว่าอวิชชาปรุงสังขารมาแล้ว ก็ต้องมามีนามรูปตรงปัจจุบัน แล้วก็ต้องมาเสวยไอ้สุขทุกข์ต่างๆรอบๆตัวนี่แหละ ทำไงดีนะถึงจะไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วใช่ไหมบัณฑิตก็เลยมาขวนขวายเรียนนี่ไงเรียนเพื่อจะไปละอวิชชาแล้วก็ละตัณหาแล้วก็ไม่หากายใหม่อีกแล้วอันนี้ก็คือ เราก็ดูในสังคมภาพรวมๆก็ได้ไหม ว่าคนส่วนใหญ่ก็ เกิดมามีอวิชชาทุกคนถ้าไม่มีอวิชชาคงไม่ต้องเกิดเพราะเป็นพระอรหันต์แล้วไง แล้วก็มีตัณหาทุกคนแล้วมีสุขทุกข์ทุกคน แต่คนส่วนใหญ่ ไม่ได้คิดที่จะละอวิชชา ไม่ได้คิดจะละอวิชชามันก็เลยต้องไปเกิดใหม่อีกมีกายอีกเลยแต่ไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุด พี่พุทธขอบทสุดท้ายแล้วกันนะไอ้กายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่นเป็นกรรมเก่านะ เดี๋ยวหลวงพ่อพูดแล้วไม่มีหลักฐานเพราะบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ฟังธรรมะแบบนี้ แต่อย่างปฏิจจะเนี่ย800กว่าหน้าเนี่ย หลวงพ่ออ่านมา สัก40 ปีแล้วกันนะไม่ค่อยรู้ว่าตรงไหนอยู่หน้าไหนตรงไหนบทไหนไปต่อกับอะไร แล้วก็หลังจากนั้นก็ภาวนา ดูตามสภาวะในแต่ละหัวข้อไงแล้วก็มาเทียบเคียงเห็นความต่อเนื่องเห็นความเหมือนกันเห็นความเชื่อมโยงเห็นวิธีการแก้หรือการปฏิบัติว่าต้องปฏิบัติยังไงอย่างนี้ บทนี้ก็จะมี คำสามคำแรกก่อนนะที่ว่ากายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอ แล้วก็ไม่ใช่ของคนอื่นนะไม่ได้เป็นของใครนะไม่ใช่ของท่านกวีไม่ใช่ของพี่หมอมันเป็นการปรากฏของกรรมเก่า ที่ว่าทำไมได้หน้าตามาไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นธาตุสี่อย่างนี้ แล้วก็ ที่เกิดมาก็เพราะว่ามีไอ้ อภิสังคตะก็คือเรื่องปรุงแต่ง แล้วก็มีความจงใจอภิสัญเยติแล้วก็เป็นที่ตั้งของเวทนาเพื่อจะมาสัมผัสกับเวทนา นี่เมื่อไอ้สาวกเห็นนี้เราก็มาพิจารณาเป็นปฏิสุบาทว่าอ๋อ การปรากฏของกายก็คือนามรูปใช่ไหมนามรูปที่เกิดมาจากอะไร เกิดมาจากวิญญาณวิญญาณเกิดมาจากสังขารอ๋อมันมีการปรุงแต่ง ปรุงดีปรุงร้ายหน้าตาถึงไม่เหมือนกันนี่ไงแล้วก็ปรากฏมาเป็นไอ้ อายตนะแล้วก็ผัสสะก็ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นว่า บางคนมีกรรมเก่ามาก็ไปอยู่ใน ไปเกิดในสังคม อะไรระดับล่างๆแล้วกันนะระดับล่างๆลำบากพ่อแม่ ขี้เหล้าเมายาเคยเด็กมาเล่าให้ฟัง พ่อก็กินเหล้าเมายาแม่ก็ อะไรอาชีพเป็นอบายภูมิพวกกลับมาก็ทะเลาะกันตีกันลูกก็เห็นอย่างนั้นอย่างนี้คือต้องไปผัสสะอย่างนั้นได้กายได้ไม่ใช่ของเขาหรอกมันเป็นกรรมเก่าซึ่งต้องมาเจอไอ้อายตนะผัสสะไม่ใช่เวทนาอย่างนั้นคือมันไม่มองเห็นเป็นคนนะไม่มองเห็นเป็นคน ยกตัวอย่าง อย่างเมื่อก่อนมีเจอครอบครัวหนึ่ง ผู้ชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปขาหักล้ม แม่กับลูกสะใภ้ก็เลยชวนกันไปเยี่ยมผู้ชายคนนั้น ระหว่างไปเยี่ยมขี่มอเตอร์ไซค์กันไป ขาหักล้ม แล้วขาหักนะก็ไปนอนเข้าเฝือกด้วยกัน3คนถามว่ามันบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเป็นการปรากฏของไอ้กรรมเก่า ที่ทำร่วมกันมาอันนี้เจอบ่อยนะไอ้ปรากฏการณ์คุณหมอเคยเห็นไหม เห็นไหมที่ว่ามันถ้าเกิดมันมีกรรมสัมพันธ์แล้วมันก็มาเจอกันแต่ว่ามันไม่ใช่คนไงมันเป็นแค่การปรากฏของไอ้กรรมสัมพันธ์ อะไรอะไรนี่แหละนะอันนี้เวลามองเป็นปฏิจจะมันหาคนไม่เจอแล้วก็มาต่ออีกบทหนึ่งว่าถ้าถูกต้องไอ้กรรมเก่าเราควรจะทำยังไงนะก็อย่าไปแก้แค้นต่อสู้ด้วยกันก็ทำ ไม่ก่อกรรมใหม่ไม่ก่อกรรมใหม่อันนี้ก็จะเป็นทางแก้นะส่วนไอ้กรรมเก่าเนี่ย มันแก้ไม่ได้แล้ว ปฏิจจสมุปบาทเขาก็เลยแบ่งเป็น3ช่วงเวลา อย่างอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารก็ได้เหตุอดีต เหตุอดีตที่มันปรุงนี้มาแล้วก็เลยต้องมาเกิด วิญญาณกับนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็ได้เหตุอดีต อันนี้เหตุปัจจุบันก็คือถ้าสร้างตัณหาอุปทานภพอันนี้เป็นเหตุปัจจุบันนะผลก็จะต้องไปเกิดเป็นนู่นเป็นนี่เช่นไปอบายภูมิแล้วกันนะหรือไปสุคติแต่ถ้าไม่สร้างเหตุไอ้กรรมตัวใหม่คือตัวภพตัวใหม่ชาติมันยังไม่มีนี่ไงมันก็เลยเป็นเหตุอดีตผลปัจจุบันเหตุปัจจุบันผลอนาคตเห็นไหม คือเวลาศึกษาแล้วมันจะสนุกแล้วกันนะนี่พระอาจารย์บอก มันมีความสนุกสนาน มีความบันเทิง นะกับความเข้าใจแล้วมันก็มองเห็นไม่เห็น ว่าทำไมพระเจ้าท่านท้อพระทัยที่จะไม่สอนคุณหมอได้ออกอย่างเพราะมุมมองเนี่ยมันต่างกันริบลิ่วเลยที่ว่าเป็นอาสาธารณญาณเนี่ยไม่ใช่ของคนทั่วไปที่จะเห็นได้ง่ายๆแล้วมันก็มีความซับซ้อนอยู่ในทุกบทแล้วกันนะที่ซ้อนตัวกันอยู่แต่ถ้าศึกษาบทเดียวเนี่ย ไม่ได้ มันไม่แจ่มแจ้งเพราะว่าไม่ได้เรียนไอ้องค์ประกอบย่อยๆ